ว่ากันต่อไป อันนี้เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพทางการศึกษาหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนแรง
ค่ะ
กรณีผลการวัดผลPISAของเด็กไทย ตกต่ำที่สุดในรอบ 20 ปีทั้งทักษะการอ่าน
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เราเนี่ยเขาสำรวจกัน
วิทยาศาสตร์
80 กว่าประเทศเราอยู่ครึ่งล่างหมดเลย
ก็58บ้าง64บ้างอะค่ะอันดับ
ขณะที่อันดับหนึ่งคือสิงคโปร์
ใช่
ทุกทั้งการอ่านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
อืม
เราตกต่ำสุดในรอบ 20 ปีถึงแม้ว่าโลกนี้ก็ตกต่ำหมดอันเนื่องมาจากกรณีโควิด
ค่ะ
แต่เราดูจะย่ำแย่กว่าใคร เมื่อวานนี้น่าสนใจที่สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย จาตุรนต์ฉายแสงออกมาตั้งคำถาม คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยสั่งโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เพิ่มหลักสูตรวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ในจังหวะเวลาที่มีข่าวการวัดผลPISAของเด็กไทยต่ำสุดรอบ 20 ปี คุณจาตุรนต์ตั้งคำถาม นี่อะไร การเรียนการสอน ในอดีตจนปัจจุบันไม่เคยขาดวิชาประวัติศาสตร์ไม่ได้มีใครไปยกเลิก แต่ประเด็นก็คืออยู่ที่จะยัดเยียดหรือไม่ประการใด ข้อต่อมาหน้าที่พลเมืองก็คงต้องมีอยู่แน่เพียงแต่จะสอนกันแบบไหนอย่างไร ขณะเดียวกันคุณจาตุรนต์ตั้งคำถามว่า เรามักได้ยินการสั่งการจากผู้มีอำนาจให้เอาเนื้อหาอย่างนั้นอย่างนี้บรรจุในหลักสูตรให้นักเรียนเรียน โดยไม่คิดกันว่าจะทำหลักสูตรอย่างไร แล้วปิดท้าย การกำหนดหลักสูตรกลางสำหรับโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยมันถูกแล้ว ไม่ใช่อยู่ดีๆโรงเรียนสังกัดอปท.หรือกระทรวงไหนมากำหนดหลักสูตรตามอำเภอใจ
เหมือนกับให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงมากำหนดหลักสูตรให้กับโรงเรียนที่สังกัดตามอำเภอใจแบบนี้ไม่เหมาะสม
แล้วก็บอกว่ายังไง
ถ้าหากว่ายังสั่งการกันสเปะสปะแบบนี้ผิดฝาผิดตัวแบบนี้มันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ
ท่านผู้ชมขณะเดียวกัน ทางกระทรวงมหาดไทยก็ยังเดินหน้าต่อ
มีหนังสือ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือถึงผู้ว่าทุกจังหวัด ให้รับสมัครตัวแทนจังหวัดทำหน้าที่เป็นครูกอหรือ
ผู้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นค่ะ
ให้ไปสอนในโรงเรียนของอปท.
ใช่ไปสอนเด็กๆเยาวชนนะคะ
นี่ประเด็นเรื่องข้อสั่งการของมหาดไทย
ท่านปลัดสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะมีหนังสือฉบับนี้ค่ะถึงผู้ว่าทุกจังหวัดเลยค่ะบอกว่าก็ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ขอให้จังหวัดสอนหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยฉะนั้นจึงมีข้อสั่งการข้อที่1รับสมัครตัวแทนจังหวัดที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยในพื้นที่จังหวัดมาทำหน้าที่เป็นครูกอหรือผู้เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพื่อเผยแพร่ในเด็กเยาวชนและประชาชน
อ้าวแล้ว
และข้อที่2ให้รายงานผลภายในวันที่15 ธันวาคมนี้ด้วย
เร่งรัดซะด้วย
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาที่อยู่ในมุมมองที่น่าสนใจนะ